ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องตามปู่ไปเที่ยวนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาวัดถ้ำมงคลนิมิตรตามมาดูเลยครับ วัดถ้ำมงคลนิมิตรอยู่ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี วันนี้โชคดีมากครับมาถึงทางวัดทอดกฐินเลยครับเพื่อนๆวันนี้ฟ้าเปิดดีจังเลยครับสาธุ ที่นี่สร้างได้สวยงดงามตระการตามากเลยครับเพื่อนๆพอดีผมจะมาวัดเขาจีนแลครับระหว่างทางพอดีเห็นขบวนกำลังแห่กฐินครับเพื่อนๆก็เลยแวะร่วมทอดกฐินครับเพื่อนๆอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ วัดนี้สร้างได้สวยงามมากครับเพื่อนๆวันนี้มีคนมาร่วมทอดกฐินกันเยอะเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระด้านในครับ สาธุสาธุสาธุ
มีสุขภาพแข็งแรง
สร้างได้สวยงดงามตระการตามากเลยครับ
นึกปรารถนาสิ่งใด โยโทโส โมหจิเตนะ
สาธุสาธุสาธุ ตรงนี้จะเป็นวิหารสมเด็จองค์ปฐมนะครับสาธุสาธุสาธุ วันนี้ดีใจมากเลยครับที่ได้แวะวัดนี้ครับ ถ้าไม่แวะบอกเลยครับพลาดเลยครับ โชคดีมากครับ วัดนี้มีถ้ำด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าถ้ำพระครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ภันเต
ถ้ำค่อนข้างสะอาดมากเลยครับ
สะปะริวารัง
โอ้โห ขนลุกเลยครับเพื่อนๆ
กฐินะจีวรัสสะ
สาธุสาธุ สาธุ
สังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต
พลังดีมากเลยครับเพื่อนๆ น่านั่งสมาธิมากเลยครับ
โอ
โอ้โห
ปฏิคเหตวาตา อิมานิทิเสนะ
ตรงนี้เป็นจุดเชื่อมโยงภพภูมินครบาดาลนะครับ พลังดีมากเลยครับ สาธุ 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 ขนลุกเลยครับเพื่อนๆ มีปู่พญานาคราชดูแลอยู่ มีปู่ฤาษีด้วยครับ สาธุ
ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้ จงให้สัพพะสัญญาสาธุการคุ้มครองกันเทอญ
เพื่อนครับ ที่นี่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เป็นดินแดนศิวิไลอีกดินแดนหนึ่งครับ ที่นี่พลังดีมากครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับเพื่อนๆ หากเพื่อนมีโอกาสนะครับ ขึ้นมากราบในถ้ำแห่งนี้นะครับ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ
ที่ผู้เดินไปรับเข้ามาไปก่อนครับ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ หรือสามารถติดตามช่องตามปู่ไปเที่ยวได้หลายช่องทางนะครับ ขอบคุณครับ